สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือ เชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันอังคาร ที่แปดเดือนกรกฎาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับครูมวลชน เมื่อนำเรียนราคางัวราคาควาย ให้พี่น้องได้รับทราบว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้มาส้มกล้วยก่อนครับเข้ามา ชมบรรยากาศไปครับ อันนี้ขายแล้วบ่ครับอ่า สวัสดีอ่ะ ผู้ขึ้นเมีย
โจผูครับ
พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์
อายุจักปีแล้ว โอ้ยาวอาลาดอยู่อยากได้จักบาทนี่
เพิ่นว่าสี่หมื่น
สี่หมื่นหก สี่หมื่นหก สูงร้อยห้าสิบพุ่นละครับ เงาเงา พ่อพันธุ์ผสมได้แล้วล่ะ ขายเมื่อเตีย
ยังตัวหนึ่งจ้ะ
ตัวเนี้ย
จ้ะ
จักบาทอัน
ห้องหมื่นห้าพันห้าจ้ะ
หมื่นห้าพันห้า
เพิ่นให้
ท้องบ้างบ่ หมื่น
เพิ่นให้สามพันห้า
หมื่นห้าพันห้า
ได้อยู่สี่พันนี่ล่ะ
อืม
ค่าเงินจังห้าร้อย
ต่อรองได้อีกคือหมองขายเลยสี่พัน
มองขายเลยจ้ะสี่พัน
มาจากไสอ่ะ
มาแต่มุกดาหารจ้ะ
เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะ
ศูนย์หกสอง
ว่า
หนึ่งสามศูนย์สี่แปดสองสามจ้ะ
เอามันหมานด่าเด้อ
จ้า
นี่ครับ มองขายเลยหมื่นสี่ บัดดีอ่ะ มันเมียลูกขึ้นมาอย่างเนี่ยนี่คือจุ่มหนึ่งฮะ
บอกคนมาซื้อกันนะ
ขายหมดไปนี่
เดี๋ยวอยู่นี่นะนี่แม่ลูกนี่
นี่ขายหมดแล้ว
นี่ลูกอีดอนนี่
เนี่ยยังเมียลูกเนี่ย
อีดอนนี่ละ
ลูกด้วนนี่บ่เอาจักบาทอ่ะ
เดี๋ยวเงินเจ็ดพัน
หมื่นเจ็ดพัน
อืมลูกผู้ลูกเมีย
เลยนี่
ผู้ หมื่นเจ็ดพัน
ลูกตัวเดียวลูกตัวเดียว
ลูกตัวเดียวสูงร้อยสามสิบบวก หมื่นเจ็ดพันครับผม ต่อรองได้อีก
อะ
ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีกตัว
ฝากเบอร์เบิกให้พี่น้องนะ
ศูนย์แปดสี่
ว่า
เจ็ดสี่สอง หกสามห้าเก้า
อ่ามันหมานเด้ออาเด้อ
ครับ
หมู่นั้นขายยังไงหมู่นั้น
เมื่อนขายแล้ว
ขายตัวละจักบาทโคมละจักบาท
ขายบ่หอดสี่หมื่นดอก
อืม
สองตัวน่ะ
เออ
ขายแต่แม่มัน
ขายแต่เมียมันยังลูก
เหลือลูก
เนาะมันหมาน
ครับครับ
โลเลยเลย พันเอาวะ
พันอะไรเอาพัน
สองหมื่นหก
พอลุง สวัสดี
เออสวัสดีครับตา
เอาเจ้าเอาเจ้าบาทเนี่ย
เอาหมื่นหาตัวเพิ่นว่า
เออ
ห้อง
หมื่นห้าร้อยหมื่นห้าพัน
หมื่นหาพันตัว
ว้าย
เห็นบ่ต้นเห็นบ่ เห็นเอา
โอ้หมื่นห้าพัน ท้องว่าง
ห้อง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 
ท้องว่าง
ห้องว่าง
เพิ่นให้เท่าไหร่เดือนเนี่ย
ตอนนี้บ่ให้เขาก็ว่าว่าหัน
เออ อืม
โอ้ยแม่ได้ลูกแล้วล่ะ
จักโตแล้ว
สองสามตัวสามตัวเดี๋ยวมั้ง
ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีก
ฝากเบอร์ให้พี่น้องเด้
ศูนย์แปดหก
ว่า
สองห้าสามสองสามสองสาม
มาจากไสพ่อลุง
จากคำเขื่อนแก้ว
เอามันหมานครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โกโกมาท่านตัวน้อขายก่อนตัวน้อ
อืม
แต่ว่า
เขาเจ้าต่อกัน
ฝนตกลิ้นกำลังจะตกแห้ง <laughs> แม่สาวเจ้ครับเนี่ย แม่สาวก็ผูกครับเนี่ย
ตัวตัวผู้มันครับ
อืมจะได้ต้นเจ้าบาทครับพ่อลุง โอ้ โอ้ปังสางไง เอาเจ้าบาทเนาะครับ คาราบาว เอาเท่าไหร่กัน อะ กลัวเจ้าบาท อ๋อลูกกับลูกแม่บ่คือผู้ โอ้
นั่นน่ะลูก
คาราบาวไง
งามนี่แหละ
อ่างอ่าง
อ้วนดี
ร้อยสามที่บวก
นั่นน่ะลูก ลูกงามพร้อม
มูนี่เดีย ตัวละ เอา ต่อรองได้ทุกตัว ฝากเบอร์พี่น้องเด้
ศูนย์เก้าแปดหนึ่ง
สวัสดีครับ
หกสี่หกแปดสามหนึ่ง
เอามันหมาเด้อเด้อ ขายได้แล้วบ่
ขายแล้วครับ
ขายหมดแล้ว
ยังตัวหนึ่ง นี่ตัวนึงขายได้เลย
เอาเอาเอา
กล้วย
ห้วยบ่
กล้วยมันกล้วยนี่เนี่ย
บ่อยากได้มันนะอยากให้มันได้มีลูก <laughs> ตัวเจ้าบาทอ่ะ
เป็นกล้วยสาวอะไรสามหมื่นกว่าครับ
เดี๋ยวท่าน อืมอืมนะ อันนี้เอาจักบาทพอลุงนี่
สองสองสาม
สองสามห้องว่างบ่
ห้องท่องเต็ม
ฮะ
เต็ม
ห้อง
ห้อง
จักเดือนแล้ว
หกเจ็ดเดือนอะไร
อืม หมื่นตัวใดก่อน
หนึ่งสามสองสาม
สองหมื่นสาม อืมอ้างก็อ้างดีอยู่
ประกันประกันเลยประกัน
ประกันประกันท่อง
ครับ
สองหมื่นสาม
ครับ
ต่อรองได้อีก
ครับ
เอาฝากเบอร์พอลุง
ฮะ
ฝากเบอร์ตัวนะ
ศูนย์แปดศูนย์
ว่า
หกเจ็ดสองศูนย์ เจ็ดเจ็ดหก
อ่ะมันมันครับ
ครับ
เอาแน่นนะ โอ้แน่นครับแน่น เบิ่งทั้งฝนลิ้นระบาด ให้ลูกให้พ่อไปนะเด้อ โอ้จุ่มนี่มันจุ่มใหญ่ท่าน เอาตัวละบาทอันพ่อลุง
ตัวละเก้าพัน
เนี่ย ผูขึ้นเมีย ผูตัวละเก้าพัน ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีก
เอ้าฝากเบอร์ตัวพี่น้องนะฮะเพิ่นอยากได้
ศูนย์แปดห้า
ว่า
สามศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองหนึ่งห้า
เอามันหมานนะพ่อลุงเด้อ
ครับครับ
เผือกเผือกผู้ผู้เผือกเผือกผู้ผู้ งามงาม รอรอ เบื้องหน้า เปิดเจ้าบาทอ่ะ
หมื่นเก้า
ฮะ
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้า สูงร้อยสามสิบหรือยัง สามสิบบวก เปิดสองหมื่นเก้า อืมสองหมื่นเก้ากับเผือกเผือกใครชอบเผือก ต่อรองได้อีก ฝากเบอร์
ไม่มีเบอร์
นะ ตัวนี้เอาเจ้าบาทเสีย
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าลูกไผ่นี่
ก็มีบัว
คือรออยู่ ลูกเจ้าของกับตัว <laughs> ต่อรองได้อีก เอาฝากเบอร์พี่น้อง
ศูนย์แปดศูนย์
ว่า
หกสี่หก เจ็ดสามหนึ่งหกครับ
เอามันหมานเด้อ
ครับ
สวัสดีกับปอมน้อยแค่นี้
ไปหาผมกัน
ไปหาโฮมผมอยู่รถเดี๋ยวมันตกแห้งจะค่อยไปเอา อืมคาราบาวแดง <laughs> คาราบาวดำหวัดดีเอาเท่าไรอ่านี่
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทพี่พี่ เวียดนามมาไป เพิ่นให้จักบาทขึ้นรถ
สามหมื่นสี่
ให้สามหมื่นสี่ได้กำไรขายเลย อืม ตันตันหมูเวียดนามมักแต่แนว ต่อรองได้อีก ฝากเบอร์
ศูนย์แปดเก้าศูนย์สี่แปดสามสามเก้าเจ็ด
อ่ามันหมานเสียเด้อเสียจากเมืองสวง ฝนตกแล้วบาทเดี๋ยวจะได้ไปหาผม เมียนี่เป็นไงเนาะเขามาเน่าคักกัน เมียลูกว่าอาร์ตนี่ เมียลูกลูก
เออก็ไปส่งเขาแลนกลับไปกันเด้อ
อ่างอ่าง ฝนตกดินแล้ว
มาถึงมาเสียเอาไม่เดี่ยวมา ท่านพ่อว่า
โดย โดยโดยเอากล้วยตูกเมียผู้ เฮือเฮือพญแตะ
ครับตัวตู้
ผู้ฮือเมีย
นั่งนั่งตู้ที่สอง
ผู้ฮือเมีย
ผู้ทึก
เอาตัว
แม่ก็มี
ตัวตัวละจังหวัดตัวตู้
เช่าหาร้อยตัวละสองพันหาอยากหมื่น
หมื่นสองพันห้า
ครับพญาแต่มันถือหมายพญาแต่ขายถูกเดียวเลยท่านได้ไป พญาแต่ขายบ่ต่ำกว่าหกเลยมามา
หางหางอันกล้วยโค้งให้จักโกได้เด้อราคา
ครับครับ
ตามหมื่นนี่
โอ้ยตำหมื่นหายากอยู่ครับมันตัวน้อยได้อยู่ครับมันตัวใหญ่เปิดแล้ววันนี้พ่อเปิดแล้วบ่
เอาเอาโค้ง ฮะ
เปิดกล้องแล้วบ่
เปิดแล้ว
บ่คือบ่เห็นหน้าผม
โอ้ยเห็นก็เห็นอยู่หน้าจอข่อยเป็นตัวเพียตัวเนาะ
โอ้แบบนั้น
กันตัวเนาะมัน ต่อรองได้อีก
ธรรมดา
เอาฝากเบอร์
ไปศูนย์แปดหก สองห้าเจ็ดแปดสี่หนึ่งสาม อีพ่อเนี่ยก็ได้ดิ
ครูมวลชน สเตชั่น
โอ้ซื้อยากแค่
ครูมวลชนก็แล้วตัว
ก็ค่อยเขามาปรับพิมพ์เข้าไป
เออ กับพี่เข้าไปในครูมวลชนสเต
มังเขาปรับแล้วแล้วพอเด้อ
เออนั่นมันดิ้นจะเริ่มหาให้ผมเนี่ยคง
ครับครับค่อยแม่ได้
จอยๆเออ
ค่อยดูนึงดุ
เออหาไปทานนะ
ไม่ห่างมากไม่ห่างเนาะ
เออเดี๋ยวไปกินนะ
มันมักไม่ห่างคือ
พ่อกันวันพ่อกันวันเสาร์
ครับผม เช้าเจอกันเด้อ
ครับ
มีพ่อท่านเอาหรอก
จักบาทละครับติด
เอาบอกว่า
แม่ลูกนี่บ่ หมื่นหกพันห้า หมื่นหกพันห้า
เอาไว้นี่นะ
บัตรนี้เสียขายมันละบ่
ขายเจ็ดโตแปดโต
เออเอาสาธุ
สี่ครับ
เอออยู่ทางไหนอยู่ ตัวตีบ
กล้วยเนี่ย
กล้วยเนี่ย
กันถือกันเมื่อทั้งอื่นขายแพงเมื่อไรตัว
เอาเพียงมือหนึ่งก็ได้
คู่เลยแม่ เอาจักบาทครับจำหนึ่ง
สองหมื่นสองพันห้า
หมื่นสองพันห้า คู่น้อย น้อยใหญ่เติบ ต่อรองได้อีก
คุยกันได้
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ว่า
ศูนย์หกหก เก้าแปดสองหก
ครับมันหมานครับ มีแต่แม่ลูก กล้วยสาว
บาทกล้วยยี่ร้านข้าวจะซื้อหกพันหรออยู่รองกองทุน เล็กหน่อยของคุณ ไปซื้อ ฮะ หกพันกว่าเนี่ย
แม่นดอก
อยู่รองกองทุน
แม่ เอาเจ้าบาทพะลุง
นี่บ่
ครับ
มาอยากได้หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อย ห้องว่าง หมื่นห้าร้อย หมื่นห้าร้อย หมื่นห้าร้อยได้มันมันได้ลูกจักตัวเหรอ
ว่าท่านได้ได้จักตัว
ว่าท่านได้จักตัวกล้วยสาว หมื่นห้าร้อยต่อรองได้อีก
แม่นต่อรองได้
มาจากไสพะลุง
มาจากสวัสดิ์บุรี
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะ
ศูนย์เก้าห้า
ว่า
เก้าห้าเจ็ด สี่ห้าสองหนึ่ง
เอามันมานะครับ
พอยังเพ่งนั้นรับไปได้พอยังเสาอยู่บนทง
ฮะ
ที่ไปครับผมเลย
นั่นถ้าโตควายถ้ารุ่นนั่นเนี่ยมัน
ใช่เพิ่นในป่านี่
เอาเจ้าบาทครับสวัสดีครับ
คาราบาวนี่
หมื่นห้าพันหาครับ
หมื่นห้าพันห้า
คนรอคน
ท้องว่าง
ฮะ
ท้องว่าง
ม่านม่าน
ม่าน
จักเดือนหรอครับ
สี่เดือนเหรอครับ
เอาได้พี่น้องมา
เพชรเจริญ
ค่ะ หมื่นห้าพันห้า
ของเพิ่นตีเจริญ
ซอยพอเด้อซอยนี้
แข้งขาดี
ต่อ ต่อรองได้อีก รับประกันตำหนิ
ก็ได้เป็นว่า
มองสุดๆในจังหวัด
สี่พันหาครับ
สี่พันห้าหลอดนั้นบ่ได้
รอดนั้นบ่ได้
ขายแต่เขาพ่อตัวต่ำ
เฮ้ยขายแต่เขาอายุกันถ้าอยากซื้อฝากเบอร์โทรพี่น้องด้วยค่ะ เบอร์โทร
แปดแปด
บ้า
หกศูนย์สามเจ็ดสองหนึ่งห้า
ขายเอาคนน้ำแน่
มันมานะครับเด้อคนก็รออยู่
คนหล่อ
มาจากไสครับ
พุทธกปุ่น
พุทธเขาปุ่นอุบล โอ้ คาราบาว
ๆช่องไหนตา
ครูมวลชนครับ สเตชัน
ถ้าจะเพิ่งเขาชุ่ม
ครับพิมพ์เข้าไปหลบครูมวลชน สเตชันครับ
ปั๊บโดดเนาะ
ครับ
มวลชนสเตชัน
เออให้หมักนั่งครับ ตามเบอร์นั่นละ อืม
กี่สามเตี่ย
ขายละว่าคือฉีด
ใช่ครับ
จักบาทละ
แม่มันขายสอง
ฮะ
สองยูนิตครับ
อืมลูกยังตะลูกเดียววัน
แม่น
ลูกเดียวจักบาท
ห้องหัวปัญหา
อืมหกพันหาผู้ขึ้นเมีย หกพันห้า เดี๋ยวใครจะได้ลูกวันรอรออยู่ดอก ใครจะได้ลูกฝากเบอร์โทรลูกใช่
ศูนย์เก้าหก
อ่ะ
แสดงว่าจำไม่ได้
<laughs> มาจากไส
ไม่จำได้ครับ
เออเอามันมานะลูกเด้อ ยังลูกมันมา สวัสดีครับเสียยอด แม่นหมดติขายหมดแล้วบ่ คือมาต่อ ที่ให้เพิ่นตัวละจักบาทบ่เนี่ย
ตัวละเท่าไหร่ก่อนล่ะ
ได้ได้ตัวสามพันเลย
ตัวละหมื่นสามอ่ะ สามปีน้องห่วมมันก็สิได้อยู่หรอก
บาทดิ
หลายคน
สวัสดีครับพ่อลุง
สวัสดีครับ
เมียท้องบ่
บ่ท้อง
อยากได้จักบาท
อยากได้ สองหมื่นปลาย
สองหมื่นปลายสองหมื่นหยังปลายเอ็ดหรือปลายสอง
ปลายสี่พัน
ปลายสี่พัน อ่างอ่างเบียดให้เท่าไหร่
ให้สองพันอยู่
ให้สองพันเอาขันขายได้กันยังขายขายไปได้ก็เอาเมียมาเลี้ยงเรา
ตัว
มาจากไสพ่อลุง
มันจะปทุมราช
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะ
โอ้ยผมจำบ่ได้
จำว่าได้เอามันมันครับมันมัน น้อยๆผู้ขึ้นเมียอ่ะ
ปูครับ
ลูกไผ่นี่คือรออยู่
จักลูกไผล่ะครับผมก็บ่ได้ถามเพิ่น
อัตลักษณ์ได้อยู่ดินี่ลองเบิ่งจะได้จักบาทอ่ะ
เจ็ดพันห้าครับ
เจ็ดพันห้า อนาคตไกลอยู่ดิ
ได้ไกลแล้วคุณแม่
ต่อรองได้อีก
ครับผม
ฝากเบอร์โทรอ่ะ
ศูนย์หกครับ
ว่า
สองหนึ่ง
ว่า
เจ็ดแปด
อืม
หนึ่งสี่เจ็ดสามครับ
เอามันมันอ่ะมันมัน
ครับผม ครับ
นี่ครับบรรยากาศของตลาดนัดเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับอยู่ทางโซนควายเฮา เอาพี่น้องฟังเอาละครับผมเรียนให้พี่น้องฟังแล้วว่าเป็นไงราคา คลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ซ้ำนี่ครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งหักแพงกันไป ความเจ็บใหญ่ใดความไข่มีร่ำรวยสุขทนสบายดี